ชีวิตน้อยๆสุดแสนจะน่ารักนะเห็ดถอบ โลกหนอ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ โอ้ยดู มีบ้านสวยเนาะอยู่ใต้ต้นมะขามดู ฮะ อยู่ใต้ต้นมะขามเนี่ยตัวเอง ต้นมะขามสวยนะ มะขามหวานด้วยนั่นน่ะ นี่นะฮะ โอ้ยสบายเฮ้ <laughs> Good morning. How are you? <laughs> สวัสดีตอนเช้าสบายดีบอ สบายดีบอผู้บ่าวเมียทิ้ง <laughs> เฮ้ยที่นอนเนาะ คือสีมางามแท้ เฮ็ดถอบ ที่งอนเจ้านี่คือสีมางามแท้ เอาว่ากันไปเนาะ ครับ เห็ดถอบเขาสบายอะเดี๋ยวนี้นะ อยากกินอะไรก็กินอยากนอนอะไรก็นอน บ้านเขาสวยนะบ้านเขา บ้านน้อยหลังนี้ น่ารักจะจังเนี่ยเห็ดถอบ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อจะอาบน้ำให้เด้อตอนบ่ายอาบน้ำให้เห็ดถอบก่อน ขัดเล็บ ตัดผมสระผมให้เห็ดถอบกันไม่ไหวอ่ะ นะ รอให้แดดออกก่อนตอนนี้เช้าอยู่ เอาข้าวไปให้ลูกรักก่อน ลูกรักลูกรักของพ่อ กินข้าว กินข้าวอะไร ดูบ้านเขาสิครับ สวยนะ กระท่อมน้อยคอยเมียนะครับเมียหนี เมียหนีไปไหนไม่รู้อ่ะเห็ดถอบ ทิ้งลูกไว้สามตัวเอาไว้ให้ ดูต่างหน้าเนี่ยเมียเขาหนีไปแล้ว เห็ดถอบเมียหนี พอข้าวให้ก่อน อึบเอา <laughs> กินให้อิ่มนะ กินให้อิ่มนอนให้หลับ เห็นไหม โอ้กินข้าวดีจังเลยเห็ดถอบ กินข้าวดีนี่ตัวเอง กินข้าวแซ่บแซ่บเนาะ กินจุ๊บจับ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  เดี๋ยวพาลูกๆไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวเซเว่นเด้อ เที่ยวโลตัสก็ได้ เดี๋ยวจะอาบน้ำไปก่อน อาบน้ำเสร็จหล่อๆแล้วก็ไปหาเมียเด้อ เมียคนเก่าทิ้งไปแล้ว เจ้าไปทำการบ้านให้เขาหรือเปล่าฮะเขาถึงทิ้งอ่ะฮะ ขยันทำการบ้านหน่อยสิ โอ้ยลูกตั้ง3 คนแล้วไม่เอาแล้วลูกพี่เขาบอกไปอย่างนั้น <laughs> มีลูกตั้ง3 คนแล้วจะให้ทำอะไรกันนักกันหนาว่าสั้นแล้ว เนาะ อยากไปก็ไปตัว ก็เป็นอย่างดอก ไปก็สิรับเลี้ยงเอาเองตัวลูกก็ได้ <laughs> โอ้ยน่าเศร้านะชีวิตเห็ดถอบถ้าเป็นคนนี่คงจะ เป็นชีวิตที่น่าเศร้ามากเลยนะเห็ดถอบนะ สุขใดเนาะจะเท่ากับสุขเจ้าเห็ดถอบ บ้านก็สวยสวย หลังคามุงจากเลยฮะเห็ดถอบ ไม่ใช่จากนะลูกพี่ ใบมะขามรายงาน <laughs> เห็ดถอบนี่ตลกจังเลยนะเห็ดถอบเนี่ยนะ เนาะ หาอยู่หากินตัวเห็ดถอบ หาอยู่หากินไป เนี่ย บรรยากาศยามเช้าที่แพร่ครับ เมืองแพร่เมืองงาม เมืองแพร่รักจริง ยามลำบากเราไม่ทอดทิ้งกันนะครับ สำหรับ จังหวัดแพร่วันนี้เนาะ นี่แหละครับ มา วันนี้ก็จะพาน้องเขามาอาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำแต่งตัวให้หล่อๆนะเห็ดถอบนะ เนี่ย เอามาอาบน้ำก่อนนะครับ สงสารเขา เนาะ เนี่ยแหละนะ ตัวเองเป็นผู้ชายนะเห็ดถอบ เกิดมาเป็นผู้ชายนี่นะ แต่งตัวให้มันสะอาดสะอ้านนะ ผู้หญิงจะได้รักเรา <laughs> ใช่ไหม ครับโอ้ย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  นี่นะตัวโอ้ยเห็ดถอบ ผมรักมัน ต้องเสริมหล่อหน่อย เพราะถูกเมียทิ้งมานานแล้วเห็ดถอบตัวเนี้ย เนี่ยตัวเองเนี่ยนะ ใส่เสื้อใส่ผ้าให้มันดูดีสะอาดสะอ้านผู้หญิงเขาจะได้ชอบสิ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยนะเกิดมาเป็น เนี่ยนะ อย่าไปกินเหล้าเมายานะ ดูดบุหรี่ ผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอก เนี่ย เสริมหน้าเสริมตา เสริมจมูกเสริมดัง <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันไหมฮะ ไปเที่ยวที่ไหนดีฮะ เดี๋ยวจะหาเมียให้ไม่ต้องกลัว สินสอดมันจะแพงเท่าไหร่นะไม่กลัวหรอกเขาเพียงแต่เขารักจริงก็แล้วกัน <laughs> นะ เนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ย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 ก็อยู่เฉยๆสิ อยู่เฉยๆ ต้องทำความสะอาดก่อนนะแล้วจะพาไปเที่ยวผู้หญิง <laughs> นี่กะ แต่งตัวให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ ผู้หญิงเขาจะได้รักกะ เนี่ยนะ อุ้ย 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 เนาะ ถอบ เห็ดถอบน่ารักจังเลย ดูปีกมันสิ ปีกหักหมดแล้วมั้ง ฮะ เดี๋ยวก่อน เสริมแต่งก่อน เสริมก่อน <laughs> ดูตูด หาง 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 โอเคแล้วบ่ เห็ดถอบ มีเดือยแล้วนะครับ เดือยอยู่ตรงเนี้ย เดือยออกแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> จะเอาไปสู้กับใครเนี่ย ฮะ เอาไปสู้กับนกพิราบเหรอ ไปขึ้นบนเวทีไปต่อยกับนกพิราบ แกยังแพ้เขาเลยนะ <laughs> นะ ขึ้นไปต่อยกับนกพิราบนะ นกพิราบเตะเอา <laughs> สลบคาตีนเลยนะ แม่นบ่พิราบ เดี๋ยวไปต่อยวันก็ได้นะ วันแชมเปี้ยนชิพ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพ่อให้กินน้ำก่อน กินน้ำไหมลูก อ่ะ กินน้ำ มันกินน้ำเลยนะพี่น้อง เนี่ย ให้มันกินน้ำก่อน เนี่ย เอ้ย อร่อยไหมลูก ดู กินน้ำ ดู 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 เดี๋ยวนะ เอาอีก เอาดื่มน้ำอีกนิดนึง เอา เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวผู้หญิงนะ เร็วๆ <laughs> ไปแล้วครับ ปล่อยเขาละนะ ปล่อยเป็นอิสระดีกว่าบ่ ปล่อยเป็นอิสระเรียบร้อยละ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เสริมแต่งละ จะพาไปแอ่วละ จะพาไปเที่ยวละ โอ้ย <laughs> นี่ฮะ ขันสิลูก ขันไหม ขันให้พ่อฟังหน่อยสิ ขันสิ นะฮะ อันนี้ เกาะบนหัวนี่ เกาะบนหัว <laughs> ครับ ก็เป็นไปหลายอย่าง ไอ้ถอบลงเลย ลง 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 โอ้ย ถอบนี่ เอ้ย <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปหาลูกละ ลงไปละ ลงไปอยู่ข้างล่างละ ไอ้เจ้าตูบสองตัวก็หึงผมนะ พอผมเอาอะไรให้กินไม่ได้นะ มันจะร้องเลยอะ มันอิจฉานะ ชอบอิจฉาคนนะ เจ้าตูบเนี่ย อย่าไปใกล้นะ อย่าใกล้เขานะ มาเนี่ยนะ เห็ดถอบ อย่าเข้าไปใกล้นะ อาบน้ำใหม่ด้วย อาบน้ำ เดี๋ยวไปซื้อยาก่อน เดี๋ยวจะเป็นหวัด เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนหวัดอีกยุ่งกันไปใหญ่นะ ขันให้พ่อดูสิ ขันให้พ่อฟังดิ ไม่ใช่ดู ฟัง <laughs> อนุรักษ์เลยก็พูดมั่วไปหมดเนาะ ครับ อุ้ย น่ารักซะจริงเราเนี่ย เขาเล่นกล้องอยู่ครับ ชอบเล่นกล้องนะตัวเนี้ย เมียหนี เมียทิ้ง บอกให้ทำการบ้านบ่อยๆ ก็ไม่ทำ <laughs> ผู้หญิงเขาไม่ชอบดิ นะ เช้าสองแลงสี่ดิ จำไว้นะ เห็ดถอบ จำสูตรพ่อไปนะ เช้าสอง แลงสี่ <laughs> ผู้หญิงเขาถึงจะมัดใจผู้หญิงได้นะ แม่นบ่ อันนี้ถึงเวลามากินแต่เหล้านอนนะ ปล่อยให้เมียอ้างว้างอยู่นั่นแหละ เขาก็หนีสินะ หนีไปเอาผัวใหม่แล้วเนี่ยนะ ไปเอาผัวฝรั่งนู่น <laughs> ไปเอาผัวฝรั่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะนะ ไปละ ไปละ ตึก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  มานี่ เห็ดถอบมานี่เร็วๆ มานี่เร็ว เจ้าเห็ดถอบนี่ไปเรื่อยเลย ไปหาลูกเขานะ ไปหาลูกเขา ไปละ ไปละ เขาอยู่เนี่ย หากินข้าว เที่ยวเซเว่นละสิ ลูกก็ยัง ลูกๆ เขาก็ออกมาเที่ยวบ้านเย็น ออกไปเร็ว ไปนู่นละ เห็ดถอบมานี่เร็ว เร็ว เร็ว กินข้าว ไป ข้าว สวย ครับ ก็เช้านี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้พี่ป้าน้าอาทุกท่านจงพบแต่ความโชคดีนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ สวัสดีครับ